สวัสดีครับ มาครับลุงเด่นพากินพาแซ่บมาแล้วครับวันนี้ลุงเด่นมี แกงหน่อไม้ ไอ้ที่ดำๆนี่น้ำมันดำๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ลุงเด่นใส่ แกงหน่อไม้ใส่น้ำปู แซ่บ ผักละชะอม ชะอมลุงเด่นเอาไปรวน ไฟ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ บ้านลุงเด่นเรียกขิงปูเลย ว่านไฟ พริกจี่ด้วยพี่น้อง ข้าวเหนียวเหมือนเดิมร้อนๆถ้าไม่ร้อนก็ไม่เป่า <laughs> มาเด้อพี่น้องทางใกล้ทางไกลแซ่บๆกับลุงเด่น แกงหน่อไม้ขออนุญาตใช้มือเด้ออู้ร้อน อากาศร้อน <laughs> แกงก็ร้อน แซ่บ มีแต่เขากินไอ้แกงเห็ดเผาะ หน้านี่ ลุงเด่นกินแกงหน่อไม้ <laughs> พริกจี่พี่น้อง หอม แซ่บแซ่บ ลืมกระดาษ ทิชชู่ ผักหลายจักจะกินผักอะไร ใส่กับพริกจี แซ่บ แกงแบบ บ้านๆ อันนี้ขึ้นเหนือ แกงใส่น้ำปู <coughs> ถ้าเป็นภาคอีสานก็ใส่ไอ้ใบย่านางเนาะพี่น้องเนาะ ลุงเด่นกินได้หมด ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคกลาง วันนี้อากาศร้อนจริงพี่น้อง แกงหน่อไม้มันต้องมีพริกจี พี่น้อง สุดยอด กินให้เหงื่อแตกส่างเลย <laughs> เผ็ด พริกจี แซ่บนัว ล้ำขนาด หน่อไม้อ่อนๆสดๆเลย แต่ว่าฝนไม่ตก ตอนนี้เหงื่อมาแล้ว <laughs> บรรยากาศหน้าบ้าน ยังขนาดนี้พี่น้องโอ้โหในบ้าน หาพัดลมไม่ได้อะ ทั้งร้อนทั้งเผ็ด เอาไป รวนไฟ อร่อยพี่น้อง เอาไปย่างไฟ เอาไปย่าง ชะอม มันจะออกกลิ่นหอม โอ้ โอ้ย โอ้โห สุดยอดพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่น้ำปู แบบขึ้นเหนือ ขึ้นเหนือล่องใต้ <laughs> ชะอม เอาไปย่างไฟ แซ่บ เอา สำหรับคลิปนี้ถ้าลุงเด่นกินมูมมาม กินไม่สุภาพยังไงก็กราบขอโทษขออภัยเหมือนเดิมนะครับ ลุงเด่นก็กราบขอบคุณพี่น้องที่คอยกดไลค์กดแชร์ คอยให้กำลังใจลุงเด่นมาโดยตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงเด่นก็เอาเมนูนี้แหละมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องนะ ลุงเด่นก็ฝากด้วยนะครับ ช่องน้อยๆของลุงเด่น ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์นะครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้ลุงเด่นก็เหมือนเดิมครับ กราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม